อ๋อ add เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แอดออฟ
บอกว่า
แอดออฟนะ
โอ้
โอเคศพตรงไหนอะ
ยังสองดาว
เดินผ่านพี่แป๊บเดียวตายเลย
ไม่เจอ
ตรงไหน
ข้างโต๊ะไอ้นั่นอะ
อ๋อ แต่เอกจ้วงอะดิ
ไอ้ขวาไปทางเอ่อไอ้เครื่องสแกนหน่อย
พี่บอยกับแพทยืนกดอุณหภูมิอยู่กับผม
ใช่แล้วเห็นได้ไงว่าเป็นพี่กับแพท
เฮ้ย
ผมเห็นก่อนไฟดับพี่พี่แล้วแล้วพอมาถึงเครื่อง
เฮ้ย
พอมาถึงเครื่องผมเห็นแพทยืนกดอยู่แล้ว
ฮันเน่
อยากรู้อะไรอีกพี่เจมส์เห็นใครบ้างอะตอนเดินมาตอนแรกพี่เอฟชอบหลับตามาตายตรงนี้แหละ
มีกายมีน้องพีมีพี่เอก
ผมเห็นพี่เหรอวะผมไม่แน่ใจนะพี่เจมส์
โหเราเดินกันมาเป็นกระจุกเลยนะ
กายกายอย่าทำคุณหมอ
พี่กายพี่ skip มาดูได้เลยตอนนี้เลย จะได้ไม่ต้องงอนกู
ผมไม่เข้าใจจริง
มาดูกูตอนนี้เลย snipe กูได้เลยเดี๋ยวกูเมนด้วยเมนด้วย
น้องพีน้องพีแปลกๆนิดนึงผมแค่แกล้งถามนะเมื่อกี้แกล้งหยอกถามเฉยๆกล้อง delay delay หน่อยฮัลโหลโหลโหลเซียววิอืมโอ้
หาเป็นชาติอยู่ไหน
เอ่อกูบอกไทม์ไลน์ตัวเองก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนตอนดูไม่รู้ report ศพใครนะ
report ศพแพตตี้ใช่ครับ
แต่ว่าเอฟเพิ่งตายเลยเว้ย
อ้าวนั้นอยู่ไหนกันนะครับ
เพราะว่าพี่ดูแอดมินอยู่
เล่าไทม์ไลน์ก่อนพี่เดินสวนกับพีทางด้านขวาจำได้ไหมที่คุณเอกน้องอาร์ตแอดออฟไปยืนสแกนกันอยู่อะอ่าแล้วทีนี้พี่ก็ลงขวาล่างมาก็ทำ quest ไล่มาเรื่อยท้ายก็กลับมาที่ห้องแอดมินแล้วก็เดินไปห้องคอมเออห้องปุ่มอะ
ศพอยู่ตรงนั้นเหรอพี่
ใช่ศพอยู่ในห้อง
อันนี้ผมว่าฆาตกรได้เหลือคนเดียวพี่เพราะศพแพทตายนานแล้วคือไม่รู้ว่ากินเจหรือเปล่าแต่มันมันเป็นการคนเดียวเดินฆ่าแน่ๆ
เจมส์ใช่ไหมเจมส์แล้ว
ถ้าศพแรกนะศพแรก
พี่
ผีเห็นหน้าห้องไฟกับเจมไม่ออกเมื่อกี้เจอพี่แอนออฟกับเจมอ่ะ
พี่สแกนแล้ว
อัดกับพี่ออฟแล้วก็พี่เอฟสแกนแล้ว
พีพีห้องดาวน์โหลดนะศพเนี้ย
เอฟตาย phase แรก
เอฟตาย phase แรก
พี่
อะไรนะ
พี่เพิ่งตายก็แย่เลย
พี่นึกว่าเอฟ
เอฟตาย phase แรก
ไม่ได้ตาย
พี่เป็นคน report
พี่เอกหลอน
กูหลอนกูหลอนจริงกูขอโทษ
ใช่เหรอวะพี่เอกด้วยความหลอนด้วยความหลอน
อะไรวะเนี่ยอันนี้คือค่าความหลอนเหรอ
แล้วก็แอดออฟกับเจมหรือไม่คุณเอกก็แบบอาจจะหลุด
เขินอยู่ที่แบบว่าเอฟตายแล้วกูไม่รู้เรื่อง
สืบหาศพ
ห้าสิบห้าวิ
เออห้องดาวน์โหลดโอ้เสี่ยงสุดแล้วไอ้ที่ห้องนี้คือเสี่ยงสุดแล้วจริงๆคุณเอกหายไปไหนคุณเอกกับเจมส์ซึ่งคุณเอกตายผมว่าเจมส์นะ ฮะ
อะไรก็คือ
ฮัลโหล
กันหมดเลยนะ
คนอะไรก็คือ
เมื่อกี้พี่พียังอยู่เลยนะ
เมื่อกี้พีเดินอยู่กับพี่และแอดออฟเดินสวนมา
พี่ออฟสแกนกับอาร์ตแล้ว
ถ้างานก็ต้องเป็นเจม
ว่าตอนที่ commu กันเมื่อกี้เขาอยู่กันหมดเลย
เจมกับคุณเอกไม่อยู่
ผมคนเดียวเหรอที่ผมไม่อยู่อ่ะงั้นก็พี่เอกก็ต้องเป็นน่ะสิใช่ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
พี่เอกโดนโหวตไปแล้วงั้นงั้นเจมตามไปคุยแล้วกันว่าใครเป็น
คุณเอกไม่ได้โดนโหวตคุณเอกตาย
แบบอาจจะวิ่งมาเข้ากลุ่มของเราช้า
ถ้าเจมไม่ใช่ก็อาจจะเป็นแอดออฟอ่ะ
ผมผมสแกนแล้ว
อ่ะก็คือถ้าสแกนก็คือเจมไง
ไม่ใช่ MinORu เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ผมว่าพี่ออฟไม่ใช่ผมร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าพี่บอยว่ะจริง
ไม่ใช่ มันจะเป็นพี่ได้ยังไง มันอาจจะเป็นฆาตกรสองคนคืออาร์ตกับแอดออฟไง
ใช่ขโมยโลไป
พี่ให้เบานี่
แล้วคือ
เบานี่พูบได้
ไม่ทันแล้วนะ
ให้เอฟพูบเลยเอฟพูบพี่หน่อย
โอ้โถเอาอะไรมาเป็นผม
หนูอุตส่าห์จะเลี้ยงพี่เจมส์แต่พี่เจมส์ผลักคอหนู
ผมเจม
เอาเพชรรู้เหรอว่าพี่เป็นเหรอ
รู้ดิพี่ยืนมองอยู่
ผมพูดใน
ไม่มีแต่คนฆ่ากาย
ไม่นะ
เป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไข่มันเออ โอ้สีฟ้าแตก
ใครใครโดนอัดฆ่าเกมที่แล้วอ่ะ
ผมอยู่ขวาบน
ศพอยู่ขวาบนครับ
อ้าว
เจมส์เจมส์
เอาอีก
เจมส์ถามว่าเจมส์ถามว่าใครโดนอัดฆ่าเกมที่แล้วกายคือเจมส์บอกว่าเจมส์จะสงสัยกายงั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมมาเป็นคนฆ่ากาย
ไม่ว่ายังไงกายถูกทั้งหมดเว้ย
ที่พี่พูดมาก็มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎี
ไม่ว่ายังไงกายถูกทั้งหมด
ห้องไฟเมื่อกี้มีผมมีอาร์ตมีพี่บอยมีเจมส์
ไอหมอผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
เกมนี้ผมผมผมโคตรจะดีเลยพี่ผมมีสแกนด้วย
ฮะแป๊บนึงนะเอฟเอฟจำได้เหรอว่าว่าอาร์ตมากดไฟด้วยอ่ะ
จำได้เห็นเห็นตอนแยกย้ายอ่ะเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนนัว
นั่นอาร์ต
ไฟแม่งเลย
นั่นอาร์ตนั่นอาร์ตเพิ่งตายเลยนะ
ไม่คือไอตอนแยกย้ายอ่ะผมยังเห็นอาร์ตเดินอยู่
พี่บอย
แล้วมันออกขวาแล้วผมไปห้องต้นไม้ไม่เกี่ยวกับผม
เมื่อกี้ตอนแยกกันอ่ะคือมีอาร์ตด้วยถูกไหมพี่เดินมาห้องแอดมินเพื่อมาดูว่าใครตายก็คือตอนนั้นอาร์ตยังอยู่เสร็จแล้วพอพี่กดดูปุ๊บพี่เห็นอาร์ตตายพี่เลยเดินขึ้นไปขวาบนแล้วพี่ก็กด report เลยก็คือมันเหมือนเพิ่งตายเลยถ้างั้นอ่ะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้พี่บอกพี่อยู่ห้องกล้องไม่ใช่เหรอ
ใครบอกห้องกล้องพี่ยังไม่พูดเลย
มาอยู่ห้องกล้อง
พี่ออฟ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 พูด
แล้วขวาล่าง
ห้องไฟผมอยู่ในห้องไฟ
น้อง
บอย
เจมส์บอกว่าเจมส์สงสัยกาย
ไม่ร่างกายขวาบนไม่ไม่เจอใครเลยเหรอ
ผม
บอกเลยกูจะปกป้องกายสุดชีวิต
พี่
อุ้ย
แล้วใครโหวต
อะไรเนี่ยดีนะผมไม่โหวต
ผมมองว่าเขาคนนั้นไม่สืบเลยเกมเนี้ย
จะบอกว่ากายไม่สืบอย่างนั้นน่ะเหรอเจมส์
ไฟดับแล้วสีเขียวตายเลย เชี่ยหาศพไม่เจอ
ไอ้หมอ
พี่พี่ผมเห็นศพพี่ดอฟในห้องน้ำมันพี่ผมกด report ไม่ทันตะกี้
ไอหมอตายในห้อง weapon โดนล็อกประตูด้วยกูบอกเลย
โอเคอันนี้เอาของพี่ก่อนจำตอนแรกที่ไฟดับได้ป่ะไฟดับแล้วก็เราก็เปิดกันเลยอะจำได้ไหม
ผมเปิดเลย
อยู่คนเดียวเลยป่ะพี่
standby ห้องไฟ
อะไรนะเมื่อกี้เต้บอกว่าอะไรนะ
ว่า killer ได้เป็น senator กับน้องแพทเพราะว่าศพอ่า
ไม่ใช่ผมผม
ยาว senator
ผมมี
สแกน
ผมมีสแกนซึ่งไออาร์ตคือ
ถ้าสมมติกับใครอ่ะ
ผมสแกนกับอาร์ตเพราะอาร์ตตายไปแล้ว
โอเคศพเจมไฟรอบแรกที่ดับดับปุ๊บตายเลย
ไม่ใช่การ double kill ใช่ไหมพี่มัน
ไม่ไม่ใช่ double kill ครับ
แล้วพี่พี่เอกได้สแกนกับกายไหม
ไม่พี่เอกไม่มีสแกนมั้ง
ทำไมต้องแพท
ทำไมพี่เอก
น้องแพทไม่ได้ฆ่าพี่เจมส์
อ้าวอย่าเอฟอย่า
แต่เจมเจมคือศพแรกนะ
ผมสงสัยพี่เอก
เลย
พอพี่เห็นสีเขียวปุ๊บอะพี่ก็โลกเลิกดูเลยเว้ยพี่เข้าใจปะพี่ก็ไปเดินหาศพเลยเออ
อุตส่าห์ปกป้องกายยิงชีวิตกูก็โดนหักหลัง
ป้องตัวเอง
ไอเดียว
พี่เอกอ่ะ
กูไม่น่า
ผมจะโหวตผมหมายถึงแพท
อยู่ข้าง
พี่ผมหมายถึงแพท
ผมโหวตผมโหวตตัวเอง
โหวตแพท
ไม่รู้กูนัว เชี่ยผมมีสแกนนี่หว่า สีส้มเพิ่งตาย กายเพิ่งตาย
ขอบคุณครับ
พี่เอกพี่
พี่เอกพี่มันเป็นผีมาบีบคอ
ไม่ต้องพูด
คือผมผมกับแพ็คผมกับแพ็คที่กันอยู่ห้องดาวน์โหลด
เชื่อแล้วสินะ
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูไปเติมน้ำมัน
ผมเดินผ่านหน้าห้องน้ำมันไม่เห็นเห็นวะพี่
ฮะพี่เติมเมื่อกี้นี้เองนะทางเข้าไปโหนด
ผมเติมเครื่องขวาแล้วผมเดินผ่านหน้าห้องน้ำมันอีกรอบนึงผมไม่เห็นเห็นพี่เลยวะเราทำ quest เดียวกันทำไมเรา
พี่ก็ไม่เจอน้องพี่นะแต่พี่แต่พี่เติมไปรอบเดียวนะเพราะว่ารอบขวาพี่เติมไปแล้วไปตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
พี่
คุณสองคนนะครับยังไง
พี่บอยไม่สงสัยตัวเองด้วย
สงสัยได้ไงอ่ะ
ก็พี่ไม่วิ่งหาศพเลย
ผมมีสแกนครับ
อ้าว
quest เดียวกันทำไมผมไม่เห็นพี่เครื่องซ้ายผมกดเติมตะกี้แล้วผมก็เดินกลับผ่านหน้าห้องน้ำมัน
เมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้พี่พี่พี่ถึงไวทอลแล้วน่าจะเป็น
อ้าวแล้วบอกอยู่อยู่น้ำมันอ่ะ
ไม่ก่อนหน้านั้นนะพี่พี่จากน้ำมันมาไวทอล
แต่แพทกับเต้พูดกันชัวร์นะถ้าบวชรอบนี้ไม่ใช่
แต่ไวทอลผมผมไม่ไม่สวนพี่บอยนะไม่สวนพี่บอยแบบว่ามาตบตุ่ม
พี่แต่ผมไม่เห็นพี่ skip ไหมแล้วพี่เดินตามผม
โอเค
ได้ได้
อยากเช็คพี่
เดี๋ยวพี่ขอพูดก่อนให้
ถ้าผม
เอฟกำลังสงสัยพี่อยู่เดี๋ยวพี่พูดก่อนก็คือ โอ้โหฟังก่อนนะฟังก่อนนะฟังก่อนนะ
โอ้พี่แล้วผม skip นะ
พี่บอยพี่จะพูดอะไร
คือถ้าเกิดว่าพี่เป็นฆาตกรพี่จะหาทำไมไอ้บ้าเอ้ย
พี่ตบตุ่ม
กูบอกกูมีสแกน อีกคนหนึ่งใครไม่เอฟก็โอเค น้องพรี
ชัดเจนพี่เอฟ
พี่เอฟอะไรกูอยู่แอดมินโต๊ะแอดมิน
ชัดเจนพี่เอฟศพอยู่
มันมันชัดมากน้องพี
ศพ ศพอยู่ขวาบนพี่เอฟอยู่ขวาบนตะกี้ผมเดินตามมา
ชัดเจนคำว่าชัดเจนมันมีอมยิ้มไงชัดมากชัด
ชัดเจนผมบอกเลยชัดเจน
ไม่หายไปไหน
ผมถามก่อนว่าทำไมพี่โดน
พี่บอยผมขอโทษเพราะว่า
ได้ยังไงวะ
มันชอบมีคนตบโตแล้วแบบ
ผมพี่เอก
เกลื่อน
ถึงกูจะเป็นคนฆ่า
โอ้เอฟ
พี่เอกพี่เป็นจริงเหรอเนี่ยงั้นไม่ต้องเอากระเช้าแล้วนะ
พี่เอกฆ่าใครไป
พี่ไม่ต้องเอากระเช้าเลยนะถ้างั้นน่ะ
เป็นกูไม่ได้เป็นเลยเนี่ยเป็นเป็นกับมือ
ฆ่าพี่เอกไงดี
คู่หูตลอด
พี่เอกเป็นกับผม
ไม่ต้องพูด
ไอ้ตรงนี้มันยังจับได้อยู่วะคนดูไอ้ไข่กุญแจเนี่ยมันยังจับได้อยู่วะ
โอเค
ดูไว้นอกได้แป๊บหนึ่งหายกัน
เอางี้เอางี้พี่มีสองศพใช่ไหมแต่ว่าผมเจอศพพี่เจมส์อยู่ตรงเสาขวาคนที่เดินอยู่สองคนมาจากขวามีแพทกับพี่เอฟ
ไปเห็นได้ไงอ่ะ
ก็ผมเดินสวนไง
ศพพีก็อยู่ขวาเช่นกัน
ไม่เห็นอะไรนะตอนเดินมา
ถ้าจะบอกว่าเดินมาจากห้องขัดจรวดต้องผ่านศพพี่เจมส์อย่างแน่นอน
แล้วศพพีก็อยู่หน้าห้องขัดจรวด
ไม่ไม่งั้นแสดงว่าตอนที่ผมสวนออกมามีคนสวนผมไปฆ่าสีดำสีส้ม
ไฟดับอะแพทอะอยู่ตรงห้องน้ำมันและ
พี่บอยอ่ะเดินไปทางห้องไฟถูกต้องไหมพี่
ใช่
ไปก่อน
ถูกต้อง
โอเคอันนั้นคือต้นเกมที่ผมเห็นพี่บอยเลี้ยวซ้ายไป
พี่ก็ผูแพทไม่ได้แล้ว
แต่พี่อยากรู้ใครใครแก้ไฟอ่ะใครเป็นคนแก้ไฟ
พี่บอยพี่บอย
แล้วถามเต้ว่าเต้ถึงไวทัลเต้เดินมาจากไหน
แกล้งถามแบบผมมีคนตอบนะ
คือผมอ่ะมามาเช็คไวทัลตอนไฟพอมันหุบปุ๊บกดไปเพราะป๊อปคือพีตายไปแล้ว
ใช่
แล้วผมก็เลยเดินขึ้นไปเพราะว่ามันมันตายเร็วมากผมก็เลยหาที่ใกล้ที่สุดศพพีอ่ะอยู่ตรงไอ้หน้าขัดจรวด
ก็เป็นพี่เอฟกับแพท
มันมีคนเดินไปก่อน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะถ้าแป๊บเดียวตายอ่ะก็คือ
ไม่คือตอนนี้สองคนนี้กำลังลุมผมทุกคนถ้าผมตายก็ฝากไว้เพราะว่าผมสงสัยสองคนนี้
ว่ากายไม่กาย
ผมให้พี่เอฟผมให้พี่เอฟผมพูดแล้วนะคือผมทิ้งทุกอย่างที่ผมเห็นตรงนั้นซึ่งมาถึงเขาขำกันก่อนเลยพี่ลองนึกขึ้นไปดูดีๆ
พี่รอดแล้วเพราะว่าพี่พี่ซ่อมไฟพี่รอด
พี่บอยอยู่ซ้ายแน่นอน
ใครนะเมื่อกี้กายสงสัย F กับใครนะงั้นผมจะไม่เดินกับ F ปูไปกับกายดีกว่ากายมันสืบทรงมันสืบเลยทรงเนี้ย โปเต้เป็นคนซ่อมไฟคุณเอกแอดออฟโปเต้คุณเอกแอดออฟโอเคชัด
เมื่อกี้ใครอยู่ขวาบน
อ่ะ
พี่บอยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ไวทัลใช่ไหม
ใช่พี่เพิ่งกด
มี double kill ในห้องน้ำมันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมดูแอดมิน
เมื่อกี้ผมเป็นคนแก้ไฟแล้วผมเพิ่งเห็นว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แพทแพทอยู่ไหนอะแพท
น้องแพทอยู่สายล่างค่ะ
อยู่กับใครอะคะ
ตรงเสา
ไม่ไม่แพทโกหกแล้วไอ้เสาเหรอเสาถ้าเสามองไม่เห็น
ถึงคราวพี่ละถือเวลาที่ผมจะได้เฉิดฉายกันสักทีละทั้งวันทั้งคืนคนที่เป็นฆาตกรคนนั้นก็คือคุณเอกอะโปเต้ เพราะว่า
เอฟจะบอกว่าน้องแพทไอ้นี่อยู่เลยกายทิ้งไว้อ่ะคือเอฟกับแพท
ครับผม
แพท
ว่าอาจจะไม่ใช่พี่เอกว่าพี่เอกอะโดนขังอยู่กับ
แต่ว่าแพท อยู่ตรงเสา
ทุกคนฟังพี่อ่าปอเต้เป็นคนแก้ไฟถูกต้องไหม
ถูกต้อง
อ่าเต้เป็นคนแก้ไฟแล้วเมื่อกี้พี่เข้าห้องไฟไปเต้ก็เห็นว่าพี่กับแอดออฟอยู่ด้วยกัน
ใช่
อ่าแล้วคืนนี้คุณเอกก็มาอยู่กับเต้แล้วทีนี้พี่เดินไปประมาณห้าวิพี่ดูห้องแอดมินแอดออฟตายทันทีภายในห้าวิ
ผมว่าพี่บอยกับพี่เอกแล้ว
อ้าวกูถามว่าไอ้ศพแรกอ่ะคือตายทันทีเลยหรือเปล่ากูจะได้รู้ว่า
แต่เต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ที่กายบอกอะถูกหรือเปล่า
มัน double kill ห้องน้ำมันจริงๆ
แค่นั้นก็บอกได้เลยอันนี้หมายถึงเกม
เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ผมว่านี่พี่บอยกับพี่เอกเอาบวชพี่บอยก่อน
เฮ้ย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 เต้เต้คุณเอกเชื่อพี่เอาเต้เอาเต้
เชื่อพี่พี่บอย
เอาเต้เอาเต้เออสุดยอด
ไม่น้องแบงค์แต่ไม่เชื่อพี่น้องอาร์ตแต่ไม่เชื่อพี่
อันอยู่ขวาบนเมื่อกี้มีสี่คนห้องน้ำมัน
เสียงพี่เอฟมันจริงจังเกินไป
อีกคนนึงพี่เอกเอ้ยคุณเอกร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ยังไงก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็แพท ถ้าไม่ใช่ก็แพทเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้คือเต้ไม่ดิมันต้องใช่ดิเพราะว่าถ้าแอดออฟตายอ่ะคุณเอกคุณเอกต้องไปต้อง report เว้ยต้องเห็นว่าเต้เป็นคนฆ่าถ้าคุณเอกฆ่าเต้ก็ต้องเห็นก็ต้อง report นึกภาพออกปะ เอฟอาร์คุณเอกเดี๋ยวดูแพทแป๊บหนึ่ง อ่าแพทไม่ตายวะเฮ้ยหรือแพทวะอ่าไม่แพ้คุณเอกอะอะแต่ผมว่าผมผมผมว่าคุณเอกอะ คุณเอกอยู่กับเอฟเมื่อกี้ อาร์ตเพิ่งเดินมาตรงนี้ศพมีไหม ไม่เจอ ทำ quest แล้วกัน ปล่อยแล้วผมถือว่าผมทิ้งสารให้ไปแล้ว no เอ้ยผมมีสแกน ใช่ไหม quest ของผมคือสแกนปะ ใช่ใช่ใช่ผมมีสแกน
อัด
อัดจริงพี่
จริงเหรอ กูมีสแกนนะนะ
ใช่สแกนที่ขโมยมานะอาร์ต
ไม่เชื่อว่าอาร์ตจะทำอย่างนี้ได้คือพี่ไว้ใจอาร์ตมากอะเวลาแบบ
พี่โหวตตัวเองทำไมอะ
กูกูก็นึกว่าไม่มีใครได้เชื่อกูกูเลยโหวตตัวเองก่อน
เดี๋ยวนะ
อะไรกันครับเนี่ย
โหวตตัวเองจริงเหรอ
แล้วกัน
อ้าวคือพี่
โหวตตัวเองเหรอ
โอ้ย
ฉันโหวตอาร์ต
พี่เอก
แล้ว
พี่ทำทำไม
mission มัน complete แล้วว่ามันฆ่าทุกคนที่อยากจะฆ่าแล้วอ่ะ
โอ้ผมเป็นหนึ่งในนั้นเหรอเนี่ย
โอ้ผมคือเป้าหมายแรกเลยสินะ